ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยแล้วก็ปออีไตนะครับแฟนเพจนะฮะ โอปอพารวยแฟนเพจแล้วก็เสี่ยโอปอนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านก้านะฮะก้าพารวยนะครับผมครับวันนี้จะเป็นงานบวงสรวงนะฮะหลังจากที่ สร้างบ้านเสร็จนะครับ FC ครับผมสร้างบ้านแล้วก็ เนี่ย ซื้อรถนะครับ FC ครับคือได้มาจากแนวทางนะครับมี FC ซื้อถูกด้วยอะไรด้วยนะฮะกล้าซื้อด้วยอย่างนี้นะครับจนได้สร้างบ้านนะฮะหนึ่งหลังนะครับผมแล้วก็รถหนึ่งคันนะครับ FC ก็ ดีใจกับน้องก้าพารวยด้วยนะครับผมครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะฮะได้มาร่วมงานบวงสรวงนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางนะฮะของก้าพารวยนะครับว่างวดนี้จะมีแนวทางตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกันครับ
มีงานบวงสรวงใหญ่ใหญ่อีหลีอยู่ที่นี่
ครับ
จังใดก็ค่อยได้จัดงานสงกรานต์
ครับ ก่อนที่จะได้ปู่มาก็ผมไปคำชะโนดผมจะไปทุกงวดครับบัดทีนี้สงกรานต์ผมก็เลยไปอธิษฐานผมเห็นปู่สีขาวเพราะว่า ผมเคยฝันเห็นเพิ่น
ครับ
ฝันเห็นประมาณจัก4-5รอบถ้าฝันเห็นงวดไหนจะถูกหวยถูกหนักครับ
ครับ
วันนี้ผมก็เลยไปอธิษฐานอยู่คำชะโนดว่า ถ้าผมมีบุญสัมพันธ์กับปู่พญานาคสีขาว ตั้งแต่สงกรานต์นี่เป็นต้นไปขอให้ผมถูกหวยทุกมื้อ แล้วก็ขอให้หวยเข้า
ครับ
มันก็ได้มาตลอดเลยครับตั้งแต่สงกรานต์
อื
ครับแล้วก็มีทั้งประจำวันแล้วก็
ม
ของรัฐบาลก็ได้
ได้ทุกมื้อ
ครับได้ทุกมื้อ
โอ้ยฟังเอาเลยพี่น้อง
อืมออกทุกมื้อเลย
อันนี้ก็เลยได้ไปม่นต์เพิ่นมาครับ
อืม ครับไปม่วนเพิ่นมา
ครับ
โอ้มาแต่คำชะโนดเลยบ่ค่ะ
ครับผม ตอนที่ม่นต์มาก็
โอ้ไปบูชามาแต่พุ่น
แม่นครับบูชามาครับ
บ่ค่ะโอ้
วันนี้ล่าสุดงวดที่ผ่านมาจุดธูปบ่
ครับจุดธูปสอง จุดสองเล่มครับเล่มหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านเล่มหนึ่งเป็นรัฐบาล แต่มันไปออกของเพื่อนบ้าน605
อืม
อืม
ครับของรัฐบาลนี้ได้985 859
985
ของรัฐบาล
อ๋อจุดสองจุด
985
ครับ
สองเล่มเมื่อวันที่
ครับ
1น่ะ
ครับ
บ่
จุดผมจำมื้อบ่ได้กัน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่า
ว่า
แต่ต่องวดพุ่นบ่
บ่ได้ต่องวดครับน่าจะวันที่
อืม
เท่าใด ผมก็จำบ่ได้คือกัน
แต่ว่ามีสามตัว605
ครับมีสามตัวครับ
อืม
แสดงว่าได้ทั้งเพื่อนบ้านได้ทั้งรัฐบาลไทยเลยตัวสั่น
เพราะ ครับ ส่วนมากก็
ผู้เพิ่นตามผู้เพิ่นมาตามมารัฐบาลไทย
แม่นครับส่วนมากก็ตัดกันสองตัวครับ
605 3ตัวตรงตัวนั้น
พากันเอาแต่ส่วนมากสิเอาแต่เพื่อนบ้าน
เพิ่นอ๋อ
เอาแต่เพื่อนบ้าน
แม่นเอาแต่เพื่อนบ้าน
อืม
แล้วบางคนเพิ่นก็ตามนำเพราะว่ามันมีเลขธูปแค่สองเลข
ครับ
อืม
ครับเพิ่นก็ได้ก็มี
แต่ว่าที่เขาเต็มๆก็คือน้องข้าวปั้น
แม่นครับ
เพิ่นไปเห็นอยู่คำชะโนดเนาะ
ครับ
805บ่
805ครับ
แต่น้องกาว่าเป็นเลขตัวเก่า
อืม
แม่นครับเพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ไปเห็น805คือกันบัดนี้
<laughs>
จ้ะ
ไปอีกเพิ่นก็เลยเห็น805อีกผมก็เลยว่าตัวเก่าตัวเก่างวดที่แล้วผมเลยว่า
ครับ
อืม
จั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยไปเลย
อื
ครับ
ม
เนาะบาดนี้สำหรับงวดนี้น้องข้าวปั้นว่าจังใด
เพิ่นงวดนี้เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งเพิ่นเจ็บท้องก่อนครับ
ว่าโอ
ครับเพิ่นก็เลย้มาจับลอตเตอรี่ให้
บ่ทันได้เบิ่ง
ครับลอตเตอรี่
โอ้
ครับ
น้องข้าวปั้นหยิบตัวใดครับ
เพิ่นหยิบให้601ครับผม
601
601
ครับ
601
โอ้601นะครับ
เมื่อนั้นก็ออกกัน เลขลอตเตอรี่ที่น้องหยิบดิเนาะก่อนนั่น
ครับ
601เด้อพี่น้อง
งวด30ก็ ลอตเตอรี่ของน้องครับ
น้อง
อืม
น้องจับลอตเตอรี่เนาะ
30 ครับ
กาก็ได้สองใบบ่ไม่ได้จักใบ
สองหรือ
สองหรือ
สี่ สามใบ
อ๋อได้สามใบวันนี้น้องหยิบให้ห้าใบ
สามใบ ครับ ครับงวดนี้ให้ห้าใบ
ชุดใหญ่ 601
ครับ
แต่ข้างหน้ายังเป็น805
805 ครับ
อืม
แน่
มีอีก
<laughs>
ยังมาอีก
เออ
อาจก็ถือว่าเป็นงวดที่สามนี่เนาะ805เลขตัวนี้
ครับผมที่ว่าชนกัน
ครับ 601นะพี่น้องบ่แน่นะครับบ่แน่นะครับ
อืม 601
นี่ หรือจะวนเอาอยู่ใน 6ตัวพี่น้องก็สามารถวนได้นะครับนี่
01
ขยายออกมาเรียนเลยนะครับนี่บ่แน่นะครับ คนแม่นก็ต้องแม่นอยู่ตลอดนะครับ ตัวตรงก็คือ601
ครับ 601
805 601
ครับก็
805 601เลขงามเลขงาม
ระวัง ระวังแต่1เป็น7นำนะ
เมื่อ
เผื่อ
โอ้
นี่
607จั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
607 ด้วยว่าซั่น
เหมือนเมื่อวานเพิ่นบอกเพื่อนบ้าน501มันออก401เอ้ยอิหยังเกาะของ
401จ้ะ
401ของไอ้ประจำวัน
อืม ไอ้ก้าบ่ฝันบ่ค่ะ
ฝันแต่บ่ได้เป็นตัวเลขครับ
โอ้ฝันว่าจั่งใด
ครับฝันไอ้ก่อนที่ว่า อาจารย์ต้อมมาครับมื้อวานฝันเมื่อวานฝันว่า
ค่ะ ค่ะ
อยู่หน้าบ้านมันคล้ายๆว่า บ่ได้ว่าบ่เชิงหลับคักนะแบบว่า
อืม
เทิงเมื่อยพร้อมเห็นเป็นคล้ายๆงูตัวน้อยๆเต็มไปเต็มหน้าบ้านเลย
อืม
โอ
อืม
ผมก็เลย้คล้ายๆว่าถามผมก็เอะใจอยู่ผมคือถามงูหั้นนะ
อ่า
ถามงูหรือว่าบ่รู้ว่างูหรือพญานาคแต่มันตัวบ่ใหญ่
อืม
พญานาคครับผม
ครับก็เลยถามว่า
อืม
มาหยังคือมาหลายแท้เลยว่า
อืม
คล้ายๆว่าเพิ่นว่ามารอปู่
อืม
มารอปู่
ครับ ครับ ก็ตัวเลขก็บ่ได้หยังก็เลยบ่ได้ถามบ่ได้หยังกัน
เอ้าบ้านเลขที่นั่นดิ
ครับ
มาเต็มบ้านว่าแม่นบ่
แม่นครับมาหน้าบ้านเต็มเลย้
โอ บ้านเลขที่ตัวไอ้ก้าเออ
แต่ ช่วงก่อน ที่ว่าสิจัดงานก็มีเหตุการณ์แปลกๆก็คือมีไอ้ มื้อแรกก็อิหยังเกาะหิ่งห้อยหิ่งห้อยมาเต็มหน้าบ้านเลย
โอ
โอ
แล้วก็ถัด้มาก็เป็นผีเสื้อ
้
ผีเสื้อก็เข้ามาในบ้านเต็ม
ค่ะ โอ
อ้
เป็นบ้านืสร้างใหม่พร้อม
ม
แม่นครับ
บ้านเลขที่เท่าใดจ้ะ
ครับ 456ครับ
โอ้ก็เป็นเลขปานนั้นตัวเนาะเออ
ห้าหก
โอ้
456
456นะครับ
บ้านเลขที่456ซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะ
อืม
ครับ
เป็นบวงสรวงบ่ค่ะ
ครั้งแรก
อืม
แม่นครับบวงสรวงครั้งแรกครับ
ครั้งบวงสรวงใหญ่ครั้งแรกตอนนั้นถูกกัดเลี้ยงเพิ่นธรรมดาเนาะเลี้ยงเพิ่นซื่อๆ
แม่นครับเลี้ยงธรรมดาครับ
แต่นี่ก็คือเป็นบวงสรวงใหญ่ครั้งแรก
ครับ
อืม เปิดโชคใหญ่บ้านเลขที่แล้วก็สิมีเลขธูปบ่ค่ะ
มีเลขธูปกับหางประทัดครับผม
อืมรอก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่นี่คือฝันกับเลขน้องข้าวปั้น
บวงสรวงใหญ่
ครับ
อืมน้องข้าวปั้นเนาะ
น้องข้าวปั้น
น้องปั้นข้าวปั้น
น้องข้าวปั้น
น้องข้าวปั้นนี่บอกแม่นเน้นบ่ค่ะแอดกา
แม่น
รายวันนี่ก็เข้าทุกมื้อแล้ว
โอ
โอ
บอก
้
้
ออกตามเวลาเนี่ยครับถ้าเพิ่นว่า
เธอ
โอ้
เที่ยงคืนก็ออกเที่ยงคืนครับ
เอ
เออ
ถ้าออกเช้าก็เช้า
อ
ปาดเพิ่นสิเป็นลูกเป็นหลานพญานาคเด้อเนาะเพิ่นบอก
ตามเวลาเพิ่นบอกเลยครับ
ได้ยินข่าวว่าบ้านหลังนี้กะ
แม่น
ส่วนหนึ่งก็คือเงินที่น้องบอก FC ถูก FC กะโอน
แม่นครับผม
โอ
มาค่าขนม
โอ
ครั้บ
ส
ค่าก
้
าธุ
ะมาเฮ็ดบ้านมาสร้างบ้าน
ครับ
ครับ
ค่ะ
เริ่มแรกก็เฮ็ดไว้ห้องหนึ่งครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เออ
บัดนี้ก็เลยไปสงกรานต์ก็เลยไปขอปู่ว่ามีบุญสัมพันธ์กันก็สิ มนต์ไป ก็เลยขอถูกมาตลอดก็ได้มาตลอดครับ
อืม ถูกแต่ตอนใดคะนี่
บัดนี้ ถูกตั้งแต่สงกรานต์มาครับ
ปา
ก็เลยได้
อืม
ดก็พ่อเพิ่นได้เฮ็ดสร้างเรือน
เฮ็ดห้องเฮ็ดบ้าน
จนได้สร้างบ้าน
เนาะ
แม่นครับ
อืม
จนได้สร้าง
ครับ
โอ้ครับผม
บ้าน
จนได้สร้างบ้าน
แล้วก็
ถูกจนได้สร้างบ้านเลยนะฮะ
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเก่าๆตะกี้มา
ครับ
คิงลูก
นั่งทายกาอยู่สิ
แล้วก็
น้ำนี่บ่ทันได้นั่นเนาะ
โอ้ ไปนึกว่าของข่อย
รถบัดนี้รถเพิ่นอยากได้เพิ่น อยากได้รถคันดำรถใหญ่
ครับ
ก็พาไปออกก็ได้632 3ตัวครับ
โอ
ปาดได้ซื้อรถใหม่พร้อม
้
<laughs> เป็นรายวัน
ได้ทั้งบ้านทั้งรถเลยนะครับผม
คิงลูก
ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ผู้อยากได้รถคันดำนั้นน้องเขาปั้นบ่
แม่นครับน้องเขาปั้นครับ
ปา
ลูกคำ
เพราะว่าเพิ่นว่า
ด
ลูกคูณเพิ่นเนาะ
คันน้อยเพิ่นว่าคันน้อยเป็นอิหยังก่อนเพิ่นว่าคันน้อยบ่แรงแล้ว
อืม
ทำหน่อยบ่
ครับ <laughs> เพิ่นก็เลยอยากได้คันใหม่ครับ
เออ
ไปออกมามือแรกปุ๊บกับ
สามตัวตรง
ห้าน้อยกับสามตัวแตก
ครับผม
แสดงว่า
เอานี่คือแนวทางตัวเลข
บอกแม่นเติบพี่น้อง
ก้าพารวยนะครับ แล้วก็น้องเขาปั้นร่วมอยู่ในนี้นะครับ601น้องเขาปั้นนะครับ607ตัวกันนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่456สเตทนะครับ
อืมเป็นมื้อบวงสรวงพร้อมบ้านเลขที่ก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขที่สเตตัสต้น
เบิ่งว่าเลขถูกหรือว่าเลขหางประทัดจะ ตรง กับบ้านเลขที่บ่เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ
ตรงกันบ่ ค่ะ
ว่าจะตรงกันกับ
ครับผม
ค่ะ
ได้เวลา
ที่ได้
รอ
แล้วอาจารย์ตอบมาแล้วขอบคุณน้องกาหลายๆ
ครับผมคร
ขอบคุณค่
เนาะ
ับขอบคุณครับ
ครับขอบ
ะเป็นแนวทางเนาะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของก้าพารวยนะครับ FC ครับผมนะฮะ คือทางช่องวันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนะฮะกับน้องก้านะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเนาะ ได้โชคได้ลาภนะครับผมจนได้สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถนะครับ FC ครับผมก็ต้องขอ แสดงความดีใจกับน้องก้าแล้วก็น้องข้าวปั้นด้วยนะครับผมสำหรับ ได้เชิญทางช่องได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ